เราจะเข้าเรื่องของตปัจจัยนะครับก็เป็นปัจจัยที่ เป็นปัจจัยที่พิสดารครับพิสดารมีความพิเศษเยอะ ผมได้เคยกล่าวไว้ในหลายตอนที่ผ่านมาว่าตปัจจัยเป็นประธานได้ เป็นวิเศษณะได้เป็นกิริยากุมภาคได้ เอ่อเป็นวิกติกตาได้ สรุปแล้วอะไรที่คนอื่นเขาไม่ได้เป็นตปัจจัยเขาเป็นได้ นะครับและเป็นได้แบบหลากหลายมากเพราะความหลากหลายที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเขาเองนั้น ได้ มีพลังเยอะครับ เหมือนกับเราเล่นเกม เราเล่นเกมแล้วเราเก็บแต้มไปเรื่อยๆพูดเหมือนเคยเล่นเนี่ย เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีพลังเพิ่มมีอาวุธเพิ่มมีความพิเศษเพิ่ม แล้วก็ความพิเศษนั้นก็มีความหลากหลายขึ้นไปอาวุธก็ร้ายกาจขึ้นไปร้ายแรงขึ้นไปฉันใดก็ฉันนั้นครับ ตาปัจจัยเหมือนกัน ตาปัจจัยสั่งสมประสบการณ์มา ยาวนานครับ แล้วเขาก็มีการใช้อย่างหลากหลาย ในจำนวนการใช้เหล่านั้นนะฮะผมยังไม่ทันได้สรุปว่า ปัจจัยในกิริยากิจ นะฮะปัจจัยในกิริยากิจมัน เอ่อ เป็นวาจกอะไรบ้างอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวผมจะพูดถึงในในทีหลัง แต่สิ่งที่ สิ่งที่จะพึงทราบนะครับในเบื้องต้นอันดับแรกเลยฮะ อันดับแรกเลยคือคำแปลของตปัจจัย คำแปลของตปัจจัยเมื่อใดก็ตามที่มีคำแปลของมีตปัจจัยเมื่อนั้น ตัวตปัจจัยจะแปลว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าแล้ว
แปลว่าแล้วครับ
แปลว่าแล้ว
แล้ว
แปลว่าแล้ว
ค่ะ
คำแปลว่าแล้วที่แปลว่าแล้วเนี่ย มันบ่งบอก มันบ่งบอก ถึง การอะไรครับ
อดีตกาล
อดีต
อดี
หมายถึงการอะไรครับ
อดีตกาลครับ
อดีตกาลค่ะ
อดีตการ อดีตการของตปัจจัยกับอดีตการของอาขยาตอดีตการของกิริยากิจกับอดีตการของอาขยาต เหมือนกันหรือต่างกันครับ
ต่างกันครับ
ต่างกันตรงไหนครับเหมือนกันตรงไหน
ตปัจจัยนี้เป็นกิริยาระว่างแล้วป่ะครับ
ตามคำ
แต่ว่ากิริยาอาขยาตคือกิริยาคุมภาคครับ
ยังเป็น จะตอบว่าถูกก็ถูกนะจะตอบว่าไม่ถูกก็ไม่ถูกนะ คือได้ครับถูกถูกเหมือนกัน แต่ตาปัจจัยผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ว่าเป็นกิริยาคุมภาคได้
ตามปัจจัยคุมภาคได้
ตามปัจจัยคุมภาคได้ฉะนั้นคำตอบที่ที่ว่านั้นไม่เหมือนกัน เอ่อเอ้ยเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนเนาะ ไม่เหมือนกันจึงจึงไม่ถูก เพราะว่าตะปัจจัยคุมภาคได้ ถามว่าการอดีตอดีตการในอาขยาตกับในกิริยากิจเหมือนกันหรือต่างกันครับเอาแค่เหมือนหรือต่าง
กิริยากิจ
ต่างกันค่ะ
เหมือน เหมือนกันที่แปลว่าแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าอาขยาต อาขยาตนี่จะแบ่งออกมาเป็นสาม step อะค่ะ ก็คืออดีตการล่วงมานานแล้ว แล้วก็ล่วงแล้ววันวาน แล้วก็ล่วงแล้ววันนี้ค่ะ ในขณะที่ตาปัจจัยเนี่ยค่ะ
อ่า
แค่แล้วเฉยๆก็คือล่วงมาแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาล่วงมา อ่านานแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ถูกไหมคะ
อันนี้ครับถูกเป๊ะเลยครับแต่จำไม่ได้ตรงในอดีตการในกิริยากิจ กิริยาอดีตการของกิริยากิจนั้นบ่งบอกถึงการล่วงแล้ววันนี้กับล่วงแล้ววานนี้ ล่วงวันนี้กับล่วงวานนี้ แต่โดยที่สุดแล้ว ทั้งสอง ก็ไม่ได้มีความต่างกันอะไรเลยครับเวลาไปใช้ในการแปลหนังสือเพราะอดีตการ มันก็จะเป็นตัวบ่งให้เรารู้คือคำแปลว่า
ว่าแล้ว
แล้ว แค่นั้นแหละครับ การจะไปเจาะรายละเอียดว่า ล่วงแล้ววานนี้ล่วงแล้ววันนี้ เหลือวิสัย นั่นเป็นรายละเอียดที่จะต้องพูดกันลึกเข้าไปโอเคครับอันนี้เรื่องคำแปลผมจบนะ แปลว่าอะไรครับสรุปแค่นี้
แปลว่าแล้ว
แปลว่าแล้ว
แปลว่า
แล้วค่ะ
ครับ
ต่อไปครับเรื่องของ วิภัตติ วิภัตติในกิริยากิจนั้นแบบท่านบอกว่า ไม่มีแผนกหนึ่งต่างจากวิภัตติอาขยะต่างจากวิภัตติ นาม ไม่มีแผนกหนึ่งเหมือนวิภัตตินาม เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำผิดแล้วเนี่ยไม่มีแผนกหนึ่ง คือหมายความว่า ในกิริยากิจนั้น ไม่มีวิภัตติ เป็นของตัวเอง ฉะนั้นจึงไปยืมวิภัตนามมาใช้ พอไปยืมวิภัตนามเราลิงก์ไปหาอันตมานะตปัจจัยที่เคยเรียนมาแล้วเลยครับว่าตปัจจัยถ้าเป็นปุงลิงแจกตามแบบอะไรครับ
ปุริสะครับ
แจกอย่างปุริสะ
อ่าปุริสะ ถ้าเป็นอิทธิลิง
แจกอย่างกัญญา
แจกอย่างกัญญา
อ่า
อ่าตัวนี้คือที่ควรรู้แล้วนะฮะ ถ้าเป็นอิทธิลิงนะครับ ทำไมใส่สระอีไม่ได้ อุ้ย คืออะไร พิมพ์ไม่ไป อ่าถ้าเป็นอิทธิลิงนะครับแจกตามแบบกัญญา
กันยา
ถ้าเป็นนปุงสกลิงแจกตามแบบ
ปุระ
ละ
ละ แล้วพอเห็นอย่างนี้ ปุริสกัญญากุละเป็นสิ่งที่เราต้องท่องไหม
จำเป็นมากครับ
ต้องท่องครับ
ต้องท่องนะครับไม่ท่องไม่ได้นะฮะ นี่ไงครับ
ขีดเส้นใต้ห้าเส้นเลย
อ่าที่ที่เรียนตั้งแต่นามมาเนี่ยผมก็จะระบุให้ท่านท่องอันเนี้ยอันเนี้ยท่องอันนี้ท่องอันนี้ท่องท่องไว้ก่อนเสร็จแล้วพอท่านใดไม่ได้ท่องตอนนี้มันกำลังให้ผลนะครับเออมันกำลังให้โทษนะครับว่าต้องกลับไปท่องแล้ว ถ้าไม่ท่องเนี่ยไม่ได้ นะฮะ แล้วนอกจากวิภัตแล้วก็ยังมีอะไรครับวจนะวจนะ ก็คือเป็นอะไรครับเป็น เอกวจนะ
เอกว
เอกวจนะพหุวจนะ
แล้วก็พหุวจนะทีนี้ความเป็นเอกวจนะพหุวจนะเนี่ย มันเป็นได้ แต่ แต่ มันจะเป็นโดยข้อกำหนดของมันเองหรือมันอยู่ในอำนาจของใคร
อำนาจของ
อยู่ในอำนาจของนามครับ
กับประธานครับ
ของนามที่ที่ตาปัจจัยจะต้องไปตาม ในอำนาจของนามครับ
ใช่ครับคืออยู่ในอำนาจ ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนนะอันนี้อยู่ในอำนาจ หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือแจกตาม จะว่าแจกตามมันก็ใช่ ก็ก็คล้อยตามอ่ะคล้อยตามคล้อยตาม คล้อยตามนามแล้วนามที่ว่านี้นามที่ว่านี้
ตาม
ทุกวิภัต หรือแค่ปฐมา
ทุกวิภัตครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าจะเป็นประธานก็ต้องตามปฐมาอย่างเดียวครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นวิเศษณะตั้งแต่ทุติยาถึงสัตตมีครับ
นี่แสดงว่าท่านเข้าใจ นั่นก็คือ คำว่าคล้อยตามนามก็คือเป็น เอ่อเป็นคล้ายๆกับวิเศษณะนั่นแหละมันอยู่ในอำนาจของคำนามครับหรือคล้อยตามนามหมายความว่า ถ้านามเป็นปุงลิงเอกวจนะ ตามปัจจัยก็ต้องเป็นปุงลิงเอกวจนะด้วยถ้านามเป็นทุติยาวิภัตติเอกวจนะอิตถีลิงมันก็ต้องเป็นทุติยาวิภัตติเอกวจนะอิตถีลิงด้วยมันมีหน้าที่ในการตามครับคล้อยตามคล้อยตามอย่างเดียว ต่อไปครับในเรื่องวาจก วาจกเนี่ยคือส่วนที่สำคัญวาจกในบาลีมีทั้งหมดกี่วาจกครับ ทั้งหมด
ห้า
ห้าวาจก
ห้า
วาจก
ห้าวาจกนะ
ห้าวจก
แล้วตะปัจจัยเนี่ย ก็เป็นได้ทั้งห้าวาจกครับ ก็บอกแล้วครับแนวเขาคือตัวพิเศษได้พลังเยอะครับ ได้พลังเยอะพลังวิเศษมาเยอะ
ปัจจัยเด็กเส้น เป็นปัจจัยเด็กเส้น
จะบอก เอ่อจะบอกว่าเด็กเส้นก็ยังไม่ใช่ครับก็ได้พลังมาเยอะครับพลังมาเยอะมากตามปัจจัยนะฮะก็ตรงนี้คือคำอธิบายเบื้องต้นให้ท่านได้ทราบก่อนต่อไปจะเข้าสู่ในเนื้อหานะครับ เนื้อหาที่ เป็นทักษะ เรื่องของการแปลนะฮะ โดยเน้นไปที่กัตตุวาจกก่อน ท่านจับประเด็น คำอธิบายตัวแรกเนี่ยคือข้อหนึ่งเนี่ยให้ดีอ่านแล้วพยายามตีตีความให้ออก ข้อหนึ่งตะปัจจัย เป็นกัตตุวาจก และ เป็นวิเศษณะของคน สัตว์ ของคนแปลว่าผู้จุดจุดจุดแล้วของสัตว์แปลว่าตัวจุดจุดจุดแล้ว ตรงที่วางจุดจุดจุดเอาไว้ถามว่าเพื่ออะไร ตรงนี้ครับถามว่ามีไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อใส่คำแปลของ
เพื่อธาตุ ที่ประกอบ
ธาตุ
ใส่ความหมายของธาตุ
ประกอบ
ใส่คำแปลของธาตุ
ประกอบตะปัจจัยแล้วครับประกอบธาตุที่ประกอบตะปัจจัยแล้ว
อ่าก็คือเพื่อเอาคำแปลของธาตุมา ยัดลง ต้องเอาอย่างเงี้ยยัดลง เมื่อเอาคำแปลของธาตุมายัดลงทีนี้ นะฮะ การสังเกตของเราเรามาดูทีละตัว แล้วคือคำแปลของอะไร
ตามปัจจัย
ของตะปัจจัย
คู่
ตาปัจจัยครับ
คือคำแปลของ
ผู้วิเศษนะครับ
วิเศษณะ
ของ
อะไร
เป็นวิเศษณะค่ะ
วิเศษณะ
ครับแล้วตัว
ตัว
เป็น
ก็วิเศษ
ก็วิเศษ
วิเศษณะ
ณะ
นะครับ
ไหม
ของ
ตัววิเศษ
เป็นวิเศษณะ
ของ
ณะ
ค่ะ
สัตว์
อ่าเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วมันก็จะง่ายขึ้นครับเราจะไม่งงละ
ของสัตว์ครับ
ก็ย้อนกลับไปที่หนังสือ guideline หนังสือ guideline ที่ผมทำให้ท่านแปลก็จะเป็นแบบนี้ครับไอ้ที่แปลว่าผู้บางทีก็ไม่ใส่คำว่าผู้ จะบอกว่าไปแล้วแล้วก็ไม่ใส่ใส่แค่คำว่าไปเพราะต้องการให้ผู้เรียน เอาคำแปลของธาตุไปยัดลงตรงนั้นเมื่อเราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้พอไปแปลนั้นจะไปได้เร็วขึ้น มันสอดคล้องกันครับคือตัวบทเรียนที่ ที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาเนี่ยมันสอดคล้องกันตั้งแต่นามอาขยาตกิริยากิจแล้วแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแปล ถึงแม้ว่าจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดแต่มันเอาอยู่ครับเอาอยู่เอาอยู่นะฮะ เมื่อเรารู้แล้วครับในโจทย์ข้อแรกตัวอย่าง อะยังปุริโสคามังคโตวสิ อธิบายทีละตัวนะฮะอธิบายทีละตัวตอนนี้ คำแรกของทุกข้อก็คือมีอยู่ห้าข้อเนี่ยผมใช้เป็นวิเศษณสรรพนาม ก็แตกต่างกันไปอย่างอายังโสเตตาอิเมก็แล้วแต่ว่าจะเป็นวิเศษณสรรพนามตัวไหนถ้าเกิดว่าเราไม่ช่ำชองเรื่องศัพท์วิเศษณสรรพนามก็ต้องย้อนกลับไปที่วิเศษณสรรพนามอีกเพราะคำพวกนี้ มันก็จะมาวนเวียนรบกวนเราอยู่ตลอดเวลาผมก็เลยเอามาให้ท่านแปลให้เห็นผ่านหูผ่านตาไปก่อนถึงแม้ว่าไม่ได้ท่องมาแต่ก็พอรู้พอเข้าใจนะฮะเพราะว่าผ่านบ่อยๆ ตัวที่สองเป็นประธานของประโยคครับเป็นประธานของประโยคซึ่ง ในโจทย์ที่ให้แปลนี้ เป็นทั้งเอกวจนะเป็นทั้งพหุวจนะครับ ตัวถัดมานะครับตัวถัดมาก็คือ เป็นตะปัจจัย นี่แหละ ความยากของตะปัจจัยมันอยู่ตรงนี้คือ เราสังเกตจากรูปข้างหลังนี้ไม่ได้เลยครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยเราสังเกตจากข้างหลังเนี่ยไม่ได้เลยนะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงรูปมันไม่เหมือนกันสิบเอ็ดรูปแบบดังนั้นก็ไปดูที่สิบเอ็ดรูปแบบถามว่าทั้งสิบเอ็ดรูปแบบนั้นจะต้องจำไหม จำได้ก็ดี
ต้องจำ
แต่ถ้าจำไม่ได้ก็อาศัยอ่านผ่านๆแล้วก็สังเกต เพราะอะไรครับ ผมไม่ได้เน้นในเรื่องของการจำเพราะว่า
เพราะเยอะ
มันยาก แล้วอีกประการหนึ่งเวลาเราแปลหนังสือเราใช้การแปลเทียบ
มันยากแล้วก็เยอะ
เราใช้การแปลเทียบ คือเรายังไม่รู้จักคำแปลพอเราแปลเทียบเสร็จแล้วตรงนี้แหละ ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะศัพท์นี้มันมาจากไหนกันแน่เราค่อยย้อนไปดูในพจนานุกรมบ้างแต่ถ้าเป็นศัพท์ยากจริงๆหนังสือไกด์ไลน์ผมก็จะทำคำศัพท์ยากไว้ข้างล่างว่ามันมาจากธาตุอะไร มันทำตัวยังไง นะฮะผมก็จะมีอธิบายให้ต่อด้วยครับเราก็จะได้รู้คือไม่ต้องไปเปิดหนังสือนั้นแล้วครบ เซตอยู่ในไกด์ไลน์นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือกิริยาคุมภาคกิริยาคุมภาคที่เอาลงมาให้นี้ เป็นหมวดไหนครับหมวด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 
อัจฉนี
หมวดอัศนี
วรทัศนี
อัตนีนะครับ ทีนี้ อธิบายทุกตัวแล้วย้อนกลับไปข้างบนอีกตะปัจจัยเป็นกัตตุวาจกและเป็นวิเศษณะของคนสัตว์แปลว่าผู้แล้วตัวแล้ว หมายความว่าผม กำลังจะ อธิบายให้ท่านฟังเรื่องศัพท์ตัวนี้ครับ เนี่ยห้าตัวนี้ กำลังอธิบายนะครับ อ่า กำลังอธิบายให้ท่าน ดูตัวนี้ แล้วพอให้ท่านดูตัวนี้แล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องสังเกตคือ คือประธาน สังเกตประธานเรื่องอะไรบ้างครับสองเรื่อง
ประธาน ประธาน
เรื่อง
ประธานต้อง
เรื่องที่หนึ่ง
ลิง
สัมพันธ์กับ
คือเรื่อง วจนะ
ลิง
ลิง
อิง
ลิงวจนะ
ลิง
ลิงวจนะ
อ่าลิงวจนะ
และก็วิพัฒน์
แต่เน้นๆไปที่วจนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องที่สองคือเมื่อรู้วจนะแล้วให้รู้ตปัจจัย แล้วพยายามป้อนข้อมูลใส่ตัวท่านเองว่าศัพท์นี้มันเป็นวิเศษณะของประธานนะมันจะต้องออกสำเนียงวิเศษณะนะศัพท์นี้เป็นตปัจจัยนะมันต้องแปลว่าแล้วนะ คือต้องป้อนเข้าหาตัวเอง โดยวิธีการไหนก็ได้ครับท่านจะต้องป้อนเข้าไป ถ้ารู้แล้วก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ย้ำสำหรับท่านที่ตามมาใหม่ๆก็เลยผมก็เลยใส่ ใส่เรื่องราวให้มัน ขยายขยายกว้างอีกนิดหนึ่งอาจจะช้า เอาละครับทีนี้ ดูตัวอย่างครับ อะยังปุริโสศัพท์นี้เวลาท่านแปล ใจผมนะ อยากให้อ่านรวบใส่กัน แต่ท่านใดจะอ่านแยกก็ได้แต่ใจผมเนี่ยอยากให้อ่านรวบใส่กัน ด้วยเหตุผลที่ว่า อายังเป็นวิเศษณะ และปุริโสเป็นคำนาม ถ้าเราไปเจอคำว่าอายังปุริโสอายังชโนอายังพรหมโนอายังเถโรอายังอาชีวโกอายังขัตติโยอายังโจโรเราจะรู้เลยว่าอายังตัวนี้มันเป็นลิงอะไรครับ มันเป็นปุงลิงนะฮะมันเป็นปุงลิงดังนั้นนามที่มันตามมามันมันจึงเป็นปุงลิงการันอะไรก็แล้วแต่มันเป็นปุงลิงก็อยากให้อ่านรวบ โสก็เหมือนกันเตก็เหมือนกันตาก็เหมือนกัน อิเบก็เหมือนกันครับ อายังบริโสอันว่าบุรุษนี้ข้าโตไปแล้วคามังเอ่อข้าโตผู้ไปแล้วคามังสู่บ้าน วะสิอยู่แล้ว ดังนั้นให้ท่านสังเกตตัวที่เป็นตะปัจจัย เมื่อแปลถึงตะปัจจัยนี้คำว่าผู้กับคำว่าแล้วต้องมาละ นะต้องมาแล้วต้องมีแล้ว นะครับอันนี้คือเน้นอยู่แค่นี้ต่อไปให้ท่านฝึกแปลห้าข้อนะครับ ห้าข้อนี้ ท่านใดจะแปลบ้างครับ ก็ อันนี้สั้นๆข้อสั้นๆครับ ท่านใดจะแปลเริ่มเลยนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ
โยม สายตาเขาไม่ค่อยดีนะโยมปลุก
ขอขออนุญาตข้อหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าท่านใดไม่แปลนะ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญ
ข้อหนึ่งนะครับ อายังหิตถี อันว่าหญิงนี้ ติตา ผู้ตั้งมั่นแล้ว นิสีติ นั่งแล้ว อายังหิตถี อันว่าหญิงนี้ ติ ตา ผู้ตั้งมั่นแล้ว นิสีติ นั่งแล้ว
ครับทีตาตัวนี้ทีตาตัวนี้ตั้งมั่นก็โอเคแล้วครับแต่ความหมาย
ข้อสองข้อ
ยืน
คือยืนแล้วครับ
ยืนยืนค่ะ
ผู้ยืนแล้วยืนเสร็จแล้วก็นั่ง ครับ ก็ไม่ผิดครับคือแปลยังไงก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นธาตุเดียวกัน นี่คือแปลจากความเข้าใจครับ ต่อไปข้อสองครับ
สองขออนุญาตครับ
ข้ออ๋อเชิญค่ะเชิญ
ครับ ข้อสองนะครับ โสมนุสโส อันว่ามนุษย์นั้น สันโต ผู้สงบแล้ว ปักกามิหลีกไปแล้ว โสมนุสโส อันว่ามนุษย์นั้น สันโตผู้สงบแล้ว ปักกามิหลีกไปแล้ว
ครับต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ขออนุญาต
ข้อสามขออนุญาตค่ะ
โย
ค่ะ ท่านจะเอาก่อนไหมคะ
มเลยโยมเลยเมื่อคืนก็ซ้อมแปลอยู่
ค่ะ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ตุฏฐา ผู้ร่าเริงแล้ว วสิงสุอยู่แล้ว
ยินดี ตุตตาในผู้ยินดีไหมครับ
ฮะ
ไม่ใช่ร่าเริงนะ ตุตตานี่ยินดีแล้ว
เหรอ
ใช่
ยินดีเหรอ อ๋อ
ครับ
เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ตุถาผู้ยินดีแล้ววสิงสุอยู่แล้ววิหาเรในวิหาร เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ตุถาผู้ยินดีผู้ยินดีแล้ววสิงสุอยู่แล้ววิหาเร ในวิหารค่ะ
ข้อสี่ครับอะไรครับ
ขออนุญาตนะครับ เอ่อ ตานาริโย อันว่านารีทั้งหลายเหล่านั้น หัตถา ผู้ร่าเริงแล้ว นิปปัชชิงสุ แล้ว ตานาริโย อันว่าหญิงไออันว่านารีทั้งหลายเหล่านั้น หัตถา ผู้ร่าเริงแล้ว นิปปัชสุแล้ว
ครับต่อไปข้อห้าครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
ก็เชิญค่ะ
อิเมปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้น ระตาผู้
เหล่านี้ เหล่านี้ครับ
เหล่านี้นะครับ
ตอนนี้
อิมะสัก
เอาขอโทษค่ะ อิเมปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านี้ ระตา ผู้ยินดีแล้ว อาจิกขิงสุ บอกแจ้งแล้ว อิเมปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านี้ ระตา ผู้ยินดีแล้ว อาจิกขิงสุ บอกแจ้งแล้ว ขอบคุณค่ะ
มีท่านใดจะ ฝึกซ้อมแปลที่ยังไม่แปลขอสามท่านครับเลือกข้อใดข้อหนึ่งได้ ซ้อมแปลครับซ้อมแปล
ครับ แยกข้อสองครับ แยกข้อสองนะครับ
ครับแปลเลยครับ
เชิญครับ
โส โส โสมนุษย์โสอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย โสมนุษย์โสอันว่ามนุษย์ทั้ง
ไม่มีทั้งหลายนะครับ
ไม่มีทั้งหลายครับ
หลาย ฮะ
ไม่มีทั้งหลายครับ
ไม่มี
ไม่มี
เป็นเอกะ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ครับ
อ๋อโทษนะ อ่า โสมนุษย์โสอันว่ามนุษย์นั้น โสมนุษย์โสอันว่ามนุษย์นั้น ปากกามิแปลว่าอะไรครับ
ต้องต้องต้องแปลสันโตต้องแปลวิเศษสนะก่อน
นั่งเลย
สันโต
สันโตก่อน
ปักกามินั้นแปลว่าหลีกไปแล้วนะครับหลีกไปแล้วครับ
อ๋อโส หลีกหลีกหลีก
คำนั้น ครับปักกามินั้นหลีกไปแล้วครับแต่ต้องแปลสันโตก่อนครับ
หลีกไปแล้วอะครับ อ๋อโสมนุษย์โสอันว่ามนุษย์นั้น สันโต ผู้สงบ
แล้ว
ปากกามิหลีกไปแล้ว
ผู้สงผู้สงบแล้ว
ผู้สงบแล้ว
ดีแล้ว
ผู้สงบนะ
แล้ว
แล้วด้วยนะครับเพราะเป็นต
ต้องมีแล้วด้วย
ผู้สงบแล้วด้วยครับอ่าเพราะว่ามันเป็น
ปัจจัยครับ ครับ
ครับครับ
ใช่ค่ะเพราะ
ครับ
เป็นตปัจจัย
เป็นตาปัจจัย
ครับเพราะเป็นตาปัจจัยครับขออนุญาตใหม่อีกรอบนะครับ โสมนุษย์โสอันว่ามนุษย์นั้นสันโตผู้สงบแล้ว ปากกามิหลีกไปแล้ว
อ่า
ครับ ขออนุญาตข้อหนึ่งครับ
ครับ
อะยังอิทธิ อันว่าหญิงนี้ ถิตา
ข้อสี่ค่ะ
ผู้ยืนแล้ว นิสีธินั่งแล้ว ครับจบ
อีกรอบครับ
รอบนึงครับ
ข้อ
หลวงพ่อวิกรมอีกรอบนึง
อะยังอิทธิ อะยังอิทธิอันว่าหญิงนี้ ถิตา ผู้ยืนแล้ว นิสีธิ นั่งแล้ว ครับ
อ่าครับ ก็
ขออนุญาตข้อสี่ค่ะ
ครับผมแปลเลยครับ
ข้อสี่ตานาริโย อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น หัตถา ผู้รื่นเริงแล้ว นิบัตชิงสุ นอนแล้ว ตานาริโยอันว่านารีทั้งหลายเหล่านั้น หัตถาผู้รื่นเริงแล้ว นิบัตชิงสุนอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับก็ อันนี้เบาเบาครับถือว่าง่ายที่สุดนะฮะในในบรรดาการแปลตามปัจจัยนี่แบบนี้ถือว่าเป็นแบบที่ง่ายที่สุด เดี๋ยวเข้ามา อีกนะครับตอนนี้จบแค่นี้ครับเดี๋ยวเข้ามาตอนใหม่เลยครับ